นักดำน้ำมาแล้วจ้าเดี๋ยวปลาฉลามก็ขี้อ้อนนะจ๊ะแล้วก็ดูปลากระเบนสิ
อยากไปดูปะล่ะ อยากไปดูเอาไป มา
สวัสดีค่ะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวัน แหล่งเรียนรู้ของเด็กๆ ที่สอดคล้องกับความสนใจนี่มีเยอะมากเลยนะคะ บางคนสนใจอวกาศก็ไปดูเรื่องราวอวกาศ บางคนสนใจเรื่องดินเรื่องน้ำวันนี้เป็นเรื่องราวของใต้ทะเลค่ะ เราจะไปกันที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลบางแสน อยู่ที่มหาวิทยาลัยบูรพานะคะ ไปดูกันสิว่าเด็กๆ จะพาเราไปชมเรื่องราวอะไรบ้าง มีอัปเดตใหม่ๆด้วยค่ะ
เฮ้ย
ทุกคนเคยมีวัยเด็กและหลายคนมีความทรงจำเกี่ยวกับการเรียนรู้ธรรมชาติของสัตว์ชนิดต่างๆ เป็นการเปิดประตูสู่การเรียนรู้โลกในธรรมชาติ
1 2 3
สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลบางแสน จังหวัดชลบุรี หลายคนเคยมากับครอบครัว มาทัศนศึกษากับเพื่อนกับครู วันเวลาผ่านไป วันนี้ได้ข่าวว่า ปรับปรุงใหม่ มีสิ่งที่น่าสนใจรออยู่
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
สแตม ใบหม่อน เอิงเอย จะพาไป ไปกันเลยค่ะ
ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ อยู่ที่บางแสนนะครับ ประเทศชลบุรีครับ เรามาที่นี่เราจะเห็นปลาแล้วก็คนที่ลงมาให้อาหารปลาครับ
เอาจับเลยจับเลย จับเลย จับเลยจับเลยช่วยกันจับเลยจับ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 
โลกใต้น้ำ โลกใต้
ท้องทะเล หนูชอบปลาค่ะ
ปลาอะไรล่ะ
ปลาอะไรอะ ปลาอินทรีก็ได้ ปลานีโม่
เพราะอะไร เพราะมันสวย
เพราะมาสวย มาเที่ยวกันนะ มาดูปลากันนะ
มาเที่ยวกันนะเพราะที่นี่สนุกมากเลย
ติดใจจะมาทุกวันเลย
ชวนเพื่อนให้หมดมึง
ไปหมดมีแต่
สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลบางแสนหลายๆคนเรียกว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบางแสน สร้างมา 40-50 ปีแล้ว เป็นสถาบันวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ทางทะเล มหาวิทยาลัยบูรพา เลี้ยงและจัดแสดงสัตว์น้ำเค็ม สัตว์ทะเล เปิดให้ผู้สนใจเข้าชมค่ะ มีความรู้เกี่ยวกับชนิดพันธุ์สัตว์ พฤติกรรมการดำเนินชีวิต ปลูกฝังความเข้าใจด้านสิ่งแวดล้อม เป็นพื้นที่สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆ มาหลายรุ่นหลายสมัย พาเที่ยวชมแบบทุ่งแสงตะวัน ก็ต้องมากับเจ้าถิ่นผู้คุ้นเคยสถานที่ สแตม ใบหม่อน และเอิงเอย เป็นลูกหลานเจ้าหน้าที่ค่ะ มาที่นี่แทบทุกวัน คุ้นเคยขนาดนี้ มุมมองการพาทุกคนไปเยี่ยมชมจะเป็นยังไงนะ ไปกันเลยค่ะ
เราจะไปเที่ยวอควาเรียมกัน เย้
คนที่เคยมาจะรู้ว่าในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งนี้มีพันธุ์ปลาหน้าแปลกน่าสนใจเต็มไปหมดเลย บริเวณนี้เป็นปลาในแนวปะการัง บางชนิดก็รู้จักกันดี เช่น ปลาการ์ตูน เด็กๆเรียกว่าปลานีโม่ค่ะ
ชอบตัวนี้ เพราะมันมีกุ้งแล้วก็มีปลาดิโม่ด้วย
ปลา
ดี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 
กุ้งพยาบาล
กุ้งพยาบาล มันจะกัดเราไหมสีมันเหมือนกัน
สีมันเหมือนกัน โอ้ my god
มันมีตัวอื่นนอกจากปลาดิโม่กับกุ้งไหม
อะไรอ่ะ
มันมีปลาแปลกๆด้วยปลาอะไรไม่รู้
มันกินอะไรอ่ะ
ปลาการ์ตูนสีส้มตัวเล็กๆสดใส ว่ายไปว่ายมา นับว่าเป็นขวัญใจเด็กๆ ดึงดูดใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ
นีโม่ นีโม่เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วป้าเขาชื่ออะไร นีโม่
ไม่รู้
นีโม่ อันนี้นีโม่
นี่คือโลกของทะเลมีเรื่องราวน่าพิศวงชวนเรียนรู้และหลงรัก สัตว์น้ำหลายชนิดเราคุ้นเคย แต่ไม่เคยเห็นตอนเขาแหวกว่ายอยู่ในน้ำตัวเป็นๆ สิ่งมีชีวิตหลายอย่างเราไม่ค่อยมีโอกาสเห็น เพราะพวกเขาอยู่ใต้ทะเล บางชนิดอยู่ในแหล่งธรรมชาติที่ห่างไกลมนุษย์ เราพอจะมีโอกาสเห็นก็คือที่นี่ล่ะค่ะ
ตัวนี้ตัวจิ๋ว และตัวนี้คือตัวแมงกะพรุน
โซนนี้เรียกโซนแมงกะพรุน โอ้โห โถงกว้างนี้ จัดแสงเหมาะกับความใสของแมงกะพรุน สวยงามตระการตามากเลยค่ะ
ตัวเล็ก
เด็กๆของเราก็ชอบมากเลยทีเดียว
ไปแล้วจ้าแมงกะพรุนฮัลโหลดูดีๆเม็ดอย่างเงี้ยมันจะมีขา
แมงกะพรุนเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์เรียกได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดแรกๆของโลก
แล้วมันก็
ในทะเลไทยพบ 30 กว่าชนิด แมงกะพรุนเป็นสัตว์นุ่มนิ่มใสๆไร้อาวุธ ทุกตัวจึงมีพิษ แต่พิษมากน้อยต่างกัน บางชนิดพิษไม่รุนแรง แต่บางชนิดทำให้คนเสียชีวิตได้เลย เป็นวิธีการป้องกันตัวเองของแมงกะพรุนค่ะ
ล้างมือนะคะ จะจับตัวอย่างเราต้องล้างมือให้สะอาดก่อน
ตรงนี้เด็กๆหลายคนชอบมากเลย เพราะว่าไม่ใช่แค่ได้ดู ยังได้ลองสัมผัสด้วย
แต่หนูอย่าเอาขึ้นมาพ้นน้ำนะคะ เขามีชีวิตเดี๋ยวเขาจะตาย อันนี้เนี่ยเขาเรียกเม่นดินสอค่ะ เวลาจับนะหนูค่อยๆจับเขา
สแตมลองจับเม่นดินสอค่ะ
จับขึ้นมานะคะ อย่างนี้ค่ะ ค่อยๆสัมผัส
อุ้ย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 
ลักษณะเขาเหมือนอะไร สักๆเหมือนดินสอไหมคะ
เออมันสักๆเหมือนดินสอ
สักๆเหมือนดินสอ
เม่นดินสอ สักๆเหมือนดินสอ
แล้วอันนี้ล่ะลูก
นิ่มๆ
อันนี้มันคืออะไร
ปิงทะเล
นี่คือปลิงทะเลค่ะ
หยีหยี นี่ตัวนี้ด้วยตัวนี้ตัวนี้ด้วย นีโมอะไรนี่นีโมเหรอ
ความรู้และกิจกรรมหลากหลาย พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบางแสนจึงครองใจเด็กๆหลายคน อีกกิจกรรมหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยก็คือ
ไป ดูเขาให้อาหารปลากันครับ
เราไปดูกันเถอะ เราไปดูกันเถอะ
ใช่ค่ะ ช่วงหน้าไปดูคนให้อาหารปลาและเปิดโซนใหม่ให้ชมกันสักครู่ค่ะ
มีฉลามมาขี้อ้อนแล้วก็ดูปลากระเบนสิ
เขาตัวเล็กจัง
ทุกวันที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล หรือเรียกว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบางแสนชลบุรี จะมีกิจกรรมที่ทุกคนรอคอย รวมถึง ปลาก็รอด้วย นั่นก็คือการให้อาหารปลาในตู้กระจกขนาดใหญ่นี้
ปลาไหลมาเล่ปลาไหลมาเล่ปลาไหลมา ปลาสวยงามบริการฉลามไปฉลามเนี่ยเดี๋ยว
นี้
ฉลาม
ดูสิคะ ปลาว่ายวนรอกันใหญ่เลย คงจะหิวแล้ว ต้องให้อาหารปลาทุกวันค่ะทำให้ปลาหลายชนิดคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่ อย่างเช่น ปลามงหรือปลากระมง ทำตัวเป็นเจ้าถิ่น คอยก่อกวนประชิดตัวกันเลย
แก นักดำน้ำมาแล้วจ้า นักดำน้ำมาแล้วแก
พี่นักดำน้ำต้องวางแผนอย่างดีตอนให้อาหารปลาแต่ละชนิด
ไหนแค่สอง
ฉลามขี้อ้อนมาก
เย็บปลาฉลามก็ขี้อ้อนนะจ๊ะ นี่ฉลามมาขี้อ้อนแล้วก็ดูปลากระเบนสิ
เขาตัวเล็กจังเลยเนี่ย
ปลากระเบนดูเหมือนจะชอบหยอกแกล้งพี่ดำน้ำค่ะ
เฮ้ยกระล้มกระล้ม เราไปเห็นแกล้ง
เฮ้ยโอ้ย
ขวัญใจนักท่องเที่ยวอีกชนิดหนึ่งก็คือปลาไหลมอเร่ดูสิคะ
กระโดดปลาไหล อยู่มาดูดิปลาไหลไปอยู่ในถัง สบายมากอยู่ในถัง ปลาเนี่ยมันอยู่ในถังอ่ะมันก็ไปอยู่ในถังมันกล้ามันเข้าไปอยู่ในถัง
สแตมใบหม่อนและเอิงเอยบอกว่ามีอาคารใหม่เพิ่งเปิดเมื่อไม่นานมานี้เองไปเที่ยวโซนใหม่กันค่ะ
อร่อย
ไปพวกเราไปกัน นี่ที่นี่ที่ไหน ไปดูกันข้างบนดีกว่าไปอควาเรียมเหรอ เคยเข้ามาเที่ยวหรือยังครับ เคยแล้วเหรอลูกเหรอ
ศูนย์เรียนรู้โลกใต้ทะเลบางแสนหรือบางแสนอควาเรี่ยมเพิ่งเปิดให้ชมเมื่อไม่นานมานี้
เข้าไปเลย
จัดเป็นตู้แสดงพันธุ์ปลาขนาดใหญ่มากลึกลงไป 13 เมตร มีอุโมงค์ใต้น้ำด้วย มาที่นี่ได้ความรู้เรื่องราวโลกใต้ทะเลรวมไปถึงความรู้เรื่องระบบนิเวศค่ะ
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยลูก เด็กๆครับลองเด็กๆลองดู เวลาที่มีขยะเข้ามาเราเห็นไหมครับว่าสัตว์ทะเลเนี่ยจะป่วยแต่เมื่อไหร่ที่เราช่วยแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับการทิ้งขยะลงในทะเลก็เป็นสิ่งที่ทำให้สิ่งมีชีวิตในทะเลไม่สบายนะครับแล้วก็ทำลายธรรมชาติได้เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันเนาะช่วยกันนะครับเอาช่วยกันต่อช่วยกันต่อเร็วช่วยกันต่อ
เครื่องสัญญาณความช่วยเหลือเพราะมีคนทิ้งขยะลงทะเลครับ
แล้วเราช่วยยังไงได้อะตรงเนี้ย
ทำความสะอาดครับ
ไปเร็วไปดูข้างในกันต่อดีกว่า เอาค่อยๆเดินค่อยๆเดินลูกอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
แม้เด็กๆจะมาที่นี่กันบ่อยๆเพราะว่าเป็นลูกหลานเจ้าหน้าที่แต่ครั้งนี้นาโบเป็นวิทยากรพาเที่ยวชมได้สาระความรู้เต็มที่ค่ะ
ใครอยากมาเที่ยว
ศูนย์เรียนรู้โลกใต้ทะเลแห่งนี้ออกแบบให้เราค่อยๆเดินสู่โลกใต้ทะเลแบบลึกลงไปทีละนิดทีละนิด เริ่มต้นกันที่ระบบนิเวศป่าชายเลนค่ะ
ตรงนี้เป็นระบบนิเวศป่าชายเลนนะลูก ตอนนี้ระบบกำลังพาพวกเราเดินเข้าไปสู่ป่าชายเลน แล้วเดี๋ยวลงไปทะเลลึกกัน ไปดูทะเลลึกกันนะ แต่ตรงนี้ป่าชายเลนเราก็จะเห็นเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตที่มันอยู่ในป่าชายเลนเห็นไหมครับในกลุ่มพวกแมงดาพวกหอยต่างๆนะครับ
นี่ไงหอยที่เกาะไอ้นั่นน่ะ
หอยแมงภู่ใช่ไหมอ๋ออันนี้ก็หอยสังใช่ไหมครับ อยากไปดูปะล่ะ อยากไปดูเอาไป มา
เดินเข้ามาเรื่อยๆก็จะพบกับตู้ปลาทรงกลมขนาดใหญ่แล้วก็ลึกมาก
ใช่ถูกต้องแผนการหลอกหนูนั่นเอง
ให้เราได้เรียนรู้พฤติกรรมของปลาฝูง ปลาพวกนี้คงชอบมีเพื่อนไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลยค่ะ มีหลายชนิดด้วยนะคะ
ที่ตู้นี้เนี่ยเราจะใส่ปลาในกลุ่มของพวกปลาฝูงไว้ปลาที่ชอบว่ายกันเป็นฝูงเราก็เลยเอามาจำลองไว้ให้น้องๆได้ดูกันว่า เวลาปลารวมกลุ่มกันมันอยู่แบบนี้ ใครอยากเห็นข้างล่างไหมว่ามันจะอลังการขนาดไหน
นั่นไงน่ะเขาอยู่กัน
ใช่อยากไปดูไหมเอาไปดูเอาไป ค่อยๆเดินลง
การให้ปลาใช้ชีวิตอยู่รวมกันแบบนี้จะต้องมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ใส่ใจคุณภาพชีวิตสัตว์คุณภาพน้ำอาหารให้มีจำนวนและชนิดปลาสิ่งมีชีวิตต่างๆอยู่ด้วยกันอย่างเหมาะสมค่ะ มีโซนการเรียนรู้ทั้งหมด 11 โซนด้วยกัน สนใจเรื่องไหนก็อยู่ตรงนั้นนานๆได้ตามสบายเลยค่ะ แยกย่อยกระจายความรู้เรื่องต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับโลกและทะเล
เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้าย ฟันมันคมนะ
ในชีวิตจริง เด็กเล็กๆคงจะไม่มีโอกาสดำน้ำลงไปในทะเลลึก แต่อุโมงค์ใต้น้ำนี้ ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ใต้ทะเลจริงๆ อุโมงค์นี้ยาวเกือบ 40 เมตรค่ะ
เดี๋ยวนะโบจะพาพวกเรานะครับไปดูปลาใต้ทะเลลึกกันนะครับนะไปเดินค่อยๆเดินดูตู้นี้ก็เป็นตู้ของปลาผีเสื้อนะครับกลุ่มของที่อยู่ในแนวปะการังทั้งหลายนะครับเราจะเห็นว่าปลาผีเสื้อเยอะแยะเลยจะมีพี่ปลาหมอมีพี่ปลาสร้อยนกเขานู่นพี่ปลาหมอมาแล้วนะครับแต่ที่เห็นเนี่ยนะครับก็จะลงปลายังไม่ครบนะครับเรากำลังทยอยลงปลา รับรองว่าเดี๋ยวเราได้ดูกันอีกแน่นอนนะครับณตอนนี้ เป็นไงบ้างครับเราไปเที่ยวข้างในมาแล้วเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างสนุกไหมได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
สนุก สนุก ความเรียนรู้
การเรียนรู้อะไรบ้างครับลูกการเรียนรู้อะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
ถ้าทิ้งขยะลงทะเลจะ
อ๋อแล้วเมื่อกี้เราไปเจอปลาอะไรตัวใหญ่ๆปลาอะไร
ปลาหมอ
ปลาหมอมีพยาบาลไหม มีพยาบาลด้วยทำไมมันไม่ทำร้ายกันนะ
ก็พยาบาลช่วยนะ
อ๋อพยาบาลช่วยอยู่อ๋อโอเคเห็นไหมครับในทะเลก็มีสิ่งที่ต้องเกื้อกูลกันเห็นไหมต้องช่วยเหลือกันใช่ไหมครับดังนั้นน่ะเราเองที่เป็นมนุษย์เนี่ยเราก็ต้องช่วยเหลือทะเลด้วยก็คือการไม่ทิ้งขยะลงทะเลใช่ไหมครับไม่งั้นเพราะว่าถ้าทิ้งขยะทะเลทะเลจะเป็นยังไง
เน่า
เน่าเสียนะครับแล้วปลาอยู่ได้ไหม ไม่ได้แล้วเราจะมีปลากินไหม นะครับไม่มีเนาะเด็กอยากเห็นทะเลที่สดใสไหมครับอยากเห็นเนาะ
สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลบางแสนเป็นแหล่งศึกษาเกี่ยวกับสัตว์น้ำ ในขณะเดียวกันก็เป็นพื้นที่เรียนรู้สำหรับคนทุกวัยในช่วงเวลายาวนานที่ผ่านมา แล้วก็มีเรื่องราวใหม่ๆให้เด็กๆได้ศึกษาชีวิตสัตว์ใต้น้ำอาจจะสร้างแรงบันดาลใจ จะกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์นักธรรมชาติศึกษา ปลูกจิตสำนึก ให้ช่วยกันดูแลทะเลชายฝั่งและโลกของเรา
เพราะนั้นมันก็เลยไม่ทำร้ายกันนะมันทำไม่ทำร้ายกันเห็นไหม
ที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลเปิดกว้างให้ได้เรียนรู้นะคะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทันสมัยร่วมสมัยตลอดมาค่ะ หลายๆคนคุ้นเคยตั้งแต่สมัยคุณพ่อคุณปู่มาเที่ยวเล่นแต่ตอนนี้ก็ยังคงน่าสนใจอยู่นะคะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ